ครับกับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเรานะครับ ครับวันนี้นะครับ เรามาทำคลิปกันสองช่วงนะครับช่วงแนะนำให้ความรู้นะครับ และก็ช่วง ประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาประกาศรับซื้อเหรียญห้าบาทนะครับเก้าเหลี่ยมนะครับปีหนึ่งห้านะครับรับซื้อจำนวนไม่อั้นนะครับ ให้ราคาสูงถึง สี่หมื่น บาทนะครับ นะก่อนอื่นนะครับ เรามาอัปเดตรายการนะครับ นะที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ นะ ที่ยังเปิดรับซื้ออยู่มีอะไรบ้างนั้นนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาติดตาม นะ ดูกันไปพร้อมๆกันนะครับ นะฮะว่ารายการที่เรายังเปิดรับซื้อนะครับมีอะไรบ้างนะครับ รายการแรกนะครับก็คือ อี พี สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ อี พี สามร้อย สามร้อยหนึ่ง สามร้อยสอง สามร้อยสาม สามร้อยสี่ สามร้อยห้า สามร้อยหก สามร้อยเจ็ด สามร้อยแปด สามร้อยเก้า สามร้อยสิบ นะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะฮะยังทำการเปิดรับซื้ออยู่นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดนะฮะสงสัยอย่างไรนะครับ เข้าไปเปิดทวนดูตามรายการที่บอกไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสและไม่เสียโอกาสกันนะครับเผื่อทางช่องของเราปิดเป็นบางรายการนะครับ จะได้ไม่มาเสียความรู้สึกกันทีหลังนะครับ นะอย่างที่บอกไว้นะครับรบกวนกรุณานะครับดูคลิปกันให้จบนะครับ คลิปเราทำเป็นสองช่วงนะครับช่วงแรกนะครับ แนะนำให้ความรู้นะครับกับพี่น้องนักสะสมมือใหม่ ก่อนเก็บสะสมเหรียญและธนบัตรนะครับ นะ จะได้เข้าใจนะครับว่าเหรียญและธนบัตรแบบไหนเก็บสะสมแล้วมีราคา นะครับ นะและควรเก็บสะสม แบบไหนเล่นหากันแล้วแบบไหนยังไม่มีราคานะครับ นะนั่นคือช่วงแรกนะครับ แล้วช่วงต่อไปนะครับเป็นช่วงที่เราประกาศรับซื้อนะครับ ผมถึงบอกว่า รบกวนดูคลิปกันให้จบนะครับ ครับมาดูช่วงแรกกันก่อนนะครับ ช่วงที่เราแนะนำให้ความรู้นะครับ กับพี่น้องนักสะสม มือใหม่นะครับก่อนเก็บสะสม เหรียญแรกนะครับที่เรามาแนะนำให้ความรู้นั้นก็คือเหรียญหนึ่งบาทนะครับเหรียญหนึ่งบาท เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ เหรียญเหรียญนี้ผลิตเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ แต่เหรียญเหรียญนี้นะครับ ที่เรานำมาแนะนำนั้นนะครับ เป็นเหรียญที่มีราคาเล่นหานะครับ นะ นั่นก็คือนะครับ เหรียญเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่มีด้านก้อยนะครับด้วยกันสองด้านนะครับสังเกตดูนะครับ นะสังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญเหรียญนี้นะครับมีด้านก้อยด้วยกันสองด้านนะครับ ผมจึงมาแนะนำนะครับให้ความรู้กันนะครับ นะ ไม่ว่าจะเป็นด้านก้อยสองด้านหรือด้านหัวสองด้านนะครับ เกิดขึ้นอยู่บนเหรียญ ชนิดใดก็ตามนะครับ แบบนั้นมีราคาแน่นอนนะครับ มีราคาแน่นอนนะครับ อย่างกับเหรียญเหรียญนี้นะครับ นะ การผิดพลาดนั้นนะครับการผิดพลาดนะครับเกิดขึ้นนะครับ จากโลงกระสาบนะครับ นะเป็นการผิดพลาดจากขั้นตอนการผลิตนะครับ นะ ลักษณะแบบนี้นะครับมีราคานะครับ ครับพอจะได้ความรู้กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่วงที่เรา ประกาศรับซื้อวันนี้เลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้นะครับเราจะมาประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งอ่าเหรียญห้าบาทนะครับ คุดนะครับ นะ ปีหนึ่งห้านะครับ เหรียญหนึ่งบาทคุดปีหนึ่งห้านั้นนะครับ มีด้วยกันสองบล็อกนะครับ นะ บล็อกแรกที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นบล็อกที่ไม่นิยมเล่นหานะครับ นะ นะครับราคาเล่นหานั้นนะครับสำหรับบล็อกนี้นะครับปัจจุบันนะครับ เล่นหากันอยู่ที่เหรียญละ ห้าสิบถึงสองร้อย บาทนะครับขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ แต่ทางร้านของเรายังไม่รับนะครับรุ่นนี้นะครับ สังเกตดูนะครับรุ่นนี้นะครับ ใต้ ตีนใต้เท้าพญาครุฑนะครับใต้เท้าพญาครุฑนั้นนะครับจะมีลายกระหนกนะครับ จะมีลายกระหนกนะครับ และด้านหน้าของเหรียญนะครับ จะเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ จะเป็นพระเศียรใหญ่ บล็อกบล็อกนี้นะครับ ไม่ใช่บล็อกนิยมเล่นหานะครับ จึงไม่ค่อยมีราคานะครับจึงไม่ค่อยมีราคานะครับ ทำไมเราถึงเอามาแนะนำนะครับ เราเอามาเปรียบเทียบนะครับ ให้เรียนรู้กันให้เข้าใจกันว่าบล็อกที่เรากำลังจะรับซื้อนั้นเป็นบล็อก แรกนะครับเป็นบล็อกแรก นั่นก็คือนะครับด้านหน้านะครับของเหรียญเหรียญนี้นะครับ นะ พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนั้นนะครับเป็นพระเศียรเล็กนะครับ เป็นพระเศียรเล็กนะครับ นะ เหรียญเหรียญนี้นะครับที่เราประกาศรับซื้อนะครับ แล้วใต้นะครับสังเกตดูนะครับ ด้านข้างนะครับของ เท้าพญาครุฑนั้นนะครับทั้งสองข้างนะครับ จะไม่มีลายกระหนกนะครับนั่นคือข้อสังเกตนะครับ นั่นคือข้อสังเกตที่ เป็นเหรียญที่เราประกาศรับซื้อ นะครับ เป็นเหรียญที่เราประกาศรับซื้อ จุดที่สังเกตง่ายๆนะครับคือด้านหน้านะครับเป็นพระเศียรเล็กนะครับ นะฮะ ใต้องค์ใต้ฝ่าเท้านะครับของ พญาครุฑนั้นนะครับจะไม่มีลายกระหนกทั้งสองข้าง สังเกตดูเห็นไหมครับ นะฮะ ปกติแล้วเหรียญที่เรานำมาเป็นตัวอย่างที่บอกว่าเป็นบล็อกไม่นิยมนั้นคือบล็อกแรกนะครับที่เรานำเสนอไปเมื่อกี้นี้นะครับ นะฮะสังเกตง่ายๆนะครับ วางระหว่างพศนะครับนะฮะ กับระหว่างบอกว่าประเทศไทยรัฐบาลไทยนะครับ นะครับ ตรงนั้นจะมีลายกระหนกนะครับ สำหรับเหรียญนี้ที่เราประกาศรับซื้อจะไม่มีลายกระหนกนะครับและด้านหน้าเป็นพระเศียรเล็กนะครับ เราให้ราคานะครับ นะสูงถึง สี่หมื่น บาท นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดมี เหรียญตามนี้นะครับตามบล็อกนี้นะครับ นะ ติดต่อมาได้ทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับให้ไว้ด้านบนนะครับ นะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนักสะสมทุกท่าน ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับจงประสบโชคดีมีความสุขนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัว ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ